ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ จากทางช่องนะครับธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะฮะจะมาให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ นะ แล้วก็มาประกาศรับซื้อนะครับ นะ มาประกาศรับซื้อด้วยนะครับเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทนะเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9นะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะ ครับกรุณานะครับดูคลิปกันให้จบนะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะ จะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกันไปนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่เรายังประกาศรับซื้อนะครับนะ และประกาศรับซื้อกันอย่างไรวันนี้นะครับกรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดนะฮะข้อมูลข่าวสารนะฮะและรายการที่เรายังประกาศรับซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่ารายการอะไรบ้างที่เรายังประกาศรับซื้อกันอยู่นะครับ มีรายการอะไรบ้างที่เรายังประกาศรับซื้อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ รายการแรกนะฮะที่เรายังประกาศรับซื้อนะครับคือ EP 100นะครับ คลิปหน้าปก EP 100นะครับเกี่ยวกับเหรียญ50 สตางค์นะครับ นะด้านหลังรวงข้าวนะครับด้านหลังรวงข้าว นะครับ ที่มีลักษณะปั๊ม เคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนนะฮะ ปั๊มเคลื่อนนะครับ เหรียญปกติธรรมดาเรายังไม่ได้รับซื้อนะครับ นะ เรารับซื้อลักษณะปั๊มเคลื่อนก่อนนะครับ ที่มี center นะครับปั๊มเคลื่อน center หนีออกไปประมาณ 30% ขึ้นไปนะครับ นะครับ นี่คือรายการนะแรกนะครับที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่ นะครับมาดูรายการที่2นะครับ รายการที่2ก็คือเหรียญ25 สตางค์นะครับ ด้านหลังเป็นวัดพระมหาธาตุนะครับ ลักษณะนะครับลักษณะปั๊มเคลื่อนเช่นกันนะครับ นะครับปั๊มเคลื่อนเช่นกันคือปั๊มผิดปกตินะครับ ที่มี center หนีออกไป 30% ขึ้นไปนะครับ เรารับซื้ออยู่ในราคา 500-1,000 บาทนะครับ 500-1,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามและสภาพผิวเหรียญนะครับ นั่นคือ EP 101นะครับ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งรายการนะครับ นั่นคือเหรียญ25 สตางค์นะครับเหรียญ25 สตางค์เนื้อทองแดงนะครับ รัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังวัด พระมหาธาตุเหมือนกันนะครับ EP 102นะครับ ถ้าพี่น้องท่านไหนนะฮะ ยังไม่ทราบนะลักษณะเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ กลับไปย้อนเปิดคลิปดูได้นะครับ นะ EP 100 EP 101 EP 102นะครับที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ลักษณะก็เหมือนเดิมนะฮะคือปั๊ม ตัวนี้ ตัว EP 102เนี่ยฮะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับด้านหลังตัวเปล่าด้านหน้าตัวเปล่านะครับ มาดูแบบที่รับซื้อวันนี้นะครับ แบบที่รับซื้อวันนี้นะครับ มีลักษณะแบบไหนนะครับ มีลักษณะแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูกันนะฮะ เรามาดูเหรียญที่เรายกตัวอย่างมานะครับ วันนี้เรามาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทนะครับทุกปีทุกพ.ศ.นะครับ เหรียญที่ท่านพี่น้องนักสะสมเห็นอยู่นี้นะครับคือเหรียญตัวอย่างนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับที่เรายกลงมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องนักสะสมนะได้ทำความเข้าใจกันนะครับ ลักษณะเหรียญตัวอย่างนี้นะครับคือเหรียญปกติธรรมดาที่เรายังไม่รับซื้อนะครับ ที่ยังไม่ได้รับซื้อแต่ยกมาเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ด้านหน้านะฮะ คือพระบรมฉายาลักษณ์นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับ ด้านหลังนะครับคือวัดอรุณนะครับ นะ คือวัดอรุณนะครับ เหรียญลักษณะนี้นะครับคือเหรียญปกติธรรมดานะครับที่เรายังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ยกมาให้พี่น้องนักสะสมเป็นตัวอย่างเท่านั้นนะครับ ก็ฝากนะครับขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับกรุณานะครับ นะกรุณาทำความเข้าใจนะฮะจะส่งรูป มาประเมินราคาหรือส่งรูปมาซักถามข้อมูลนะครับขอให้ส่งมาในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะฮะเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะส่งข้อมูลมาซักถามนะ ก็ขอให้อยู่ในเวลา 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ผมยินดีนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับให้คำปรึกษานะครับกับพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ ทุกวันนี้นะฮะผมก็ตอบนะครับผมตอบให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับทุกคนนะครับวันวันหนึ่งก็พันกว่าคนนะครับ อาจจะช้าบ้างนะครับ แต่ผมตอบทุกคนนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับเกี่ยวกับเหรียญเกี่ยวกับธนบัตรนะครับ นะว่าชนิดนี้มีราคาไหมแบบนี้มีราคาไหมผมยินดีตอบทุกคนนะครับ นี่คือลักษณะเหรียญปกติธรรมดานะครับทำไมต้องเอาเหรียญปกติธรรมดามายกตัวอย่างก่อนนะครับ ก็ทำความเข้าใจกันเลยนะครับ ก็คือเหรียญวันนี้ที่เราจะมารับซื้อก็คือเหรียญ10 บาทไงครับ นะ เหรียญ10 บาทนะครับมันเกี่ยวเนื่องกันนะครับ มันเกี่ยวเนื่องกัน วันไหนที่เราจะมารับซื้อเหรียญอะไรนั้นผมจะยกเหรียญตัวนั้นมาเป็นตัวอย่างนะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทนะครับเป็นเหรียญแบบปกติธรรมดานะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาซื้อเหรียญ10 บาทเหมือนกันนะครับเป็นลักษณะแบบไหนมาดูกันนะครับเราซื้อทุกปีทุกพ.ศ.นะครับ นี่คือเหรียญ10 บาทที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ลักษณะเห็นไหมครับปั๊มเคลื่อนนะฮะปั๊มเคลื่อน นะครับ ขอบเหรียญนะฮะ นะครับปั๊มไม่ติดเห็นไหมครับ นะครับปั๊มเคลื่อนมาประมาณ center ประมาณ 20% นะครับ เห็นไหมครับ มีขอบเหรียญเหลือนะครับมีขอบเหรียญเหลืออยู่เห็นไหม ไม่ว่าจะด้านหัวหรือด้านก้อยนะครับเห็นไหมครับ ด้านบนด้านล่างเห็นไหมฮะด้านหัวก็จะปิ้นลงมาด้านล่างเห็นไหมครับ นะครับ ด้านก้อยก็จะเหลืออยู่ด้านบนเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะเหรียญนะครับที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะ สภาพสวยๆนะครับนะเราให้ราคาสูงถึง 1,000 บาทนะครับ ถึง 1,000 บาทนะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะฮะอยู่ที่สภาพผิวสภาพ ผ่านการใช้งานด้วยนะครับ เราให้ราคาตั้งแต่500ถึง 1,000 บาทนะครับ กับพี่น้องนักสะสมท่านไหนนะฮะถ้าพบเจอนะครับ เหรียญลักษณะแบบที่เราประกาศรับซื้อนะครับ สามารถส่งรูปนะเข้ามาประเมินราคาหรือสอบถามนะทางช่องทาง ID Line นะครับ ID Line ของเรานะครับคือ WUT นะครับแล้วก็ 0826931711 นะครับนั่นคือ ID Line นะครับ หรือจะติดต่อมาทาง Facebook ก็ได้นะครับที่ให้ไว้ใต้ลิงก์นะครับนะกดดูนะครับกดดูนะครับ หรือต้องการโทรมาสอบถามข้อมูลนะครับก็คือเบอร์ 0826931711 นะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับ ขอให้อยู่ในเวลานะครับอยู่ในเวลาที่เรากำหนดไว้นะครับคือ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ นี่คือเหรียญที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับคือเหรียญปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อนนะครับเป็นการปั๊มผิดพลาดจากโรงกษาปณ์นะครับ เราประกาศรับซื้อปั๊มเคลื่อนวันนี้นะครับทุกปีทุกพ.ศ.เลยนะครับที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ ของเหรียญรัชกาลที่9นะครับเหรียญ10 บาท2สีนะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่9เท่านั้นนะครับ ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันได้นะครับท่านพี่น้องนักสะสมท่านใดถ้าพบเจอนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ FC นะครับ FC ทางกระบี่นะครับทางนครศรีธรรมราชนะครับ และพี่จักรพงศ์นะฮะพี่กุลขาวนะครับ แล้วก็น้องก้อยนะครับน้องก้อยนะครับ แล้วก็คุณน้องวิไลลักษณ์นะครับที่จปรนะครับแล้วน้องกุ้งนะน้องกุ้งนะครับ นะที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจอยู่ เสมอนะครับ แต่คุณพี่สุคนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันทุกคนนะครับ ก็ขอฝากพี่น้องนักสะสมนะครับ การดูคลิปนะครับ นะเราก็ดูไปแบบช้าๆนะครับ นะพร้อมคำบรรยายนะครับแล้วทำความเข้าใจกันไปนะครับ นะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับ นะและสาระความรู้นะครับ จากทางช่องของเรานะครับที่มีให้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะคงฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับสวัสดีครับ